เริ่มต้นเขาต้องเช็คกันก่อน ว้าวสว่างตามากเลย
ทองเหรอเป๊ะเลยเหรอ
ทองเลย
ขอเช็คด้วย อยากรู้ว่าพี่เป็นคนยังไง
เอาดิ
เขาเชื่อใจได้ค่ะ
ไงล่ะ
มา
นี่
ลอง 100% 100% ลอง 100%
เพชรบอกแล้วคนนี้ saboteur
ซาโบทัวร์
คนนี้คือ saboteur
ลอง 100%
ไม่คือมันสองคนลุมอ่ะ
ใช่สองคนนี้ลุมเกินไป
ไม่แต่พี่ชาวบ้านมันมีเยอะกว่าคนร้าย
ใช่ชาวบ้านมันมีเยอะกว่าเราก็ต้องลุมเขาสิถูกแล้ว
มันเป็นยังไงกันเนี่ย
และนี่คือรายการทำเป็นเล่น ห่างหายกันไม่นานกันทำเป็นเล่น วันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม ซาโบทัวร์
เกมเนี้ยนาน
เกมนี้นาน
ไม่ได้เล่น
ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราเล่นกันล่าสุด ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เล่นกันเอง วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วย แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า คนแรกใครครับ
สวัสดีค่ะเพชรนะคะจากช่อง petchZ ค่ะ
คนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะเจนนี่ค่ะ chotijane ค่ะ
และพวกเรา4คนสุขุมมิตรครับมีอาร์มดิวปอนแล้วก็เท
ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Saboteur กันเนาะ
ใช่ครับผม
ซึ่งบางคนอาจจะจำไม่ได้แล้วว่ากฎกติกาเป็นยังไง
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
งั้นไปดูกติกากันเลย
ไปเลย
กติกา Saboteur แบ่งผู้เล่นเป็น2ทีมคือ saboteur และคนแคระธรรมดา โดยทีมคนแคระจะต้องขุดเหมืองในระยะทางยาว7ใบให้ไปเจอกับทองให้ได้แต่ถ้าหากผิดพลาดดันขุดไปเจอกับก้อนหินทีม saboteur ก็จะชนะไป โดยในส่วนของการ์ดเอฟเฟกต์ ก็จะมีการ์ด map ใช้เพื่อเช็คว่าการ์ดใบไหนเป็นหินหรือทอง การ์ดทำลายทางสามารถทำลายเส้นทางที่ขวางเราอยู่แต่หากต้องการขุดต่อก็จะต้องเชื่อมกับเส้นทางที่ทำลายไปซะก่อนและก็จะมีการ์ดเอฟเฟกต์ที่เอาไว้ใช้ skip การขุดของผู้เล่นได้อีก3แบบ หากต้องการแก้เอฟเฟกต์นี้ผู้เล่นจะต้องหาการ์ดแบบเดียวกันที่เป็นสีเขียวมาแก้โดยผู้เล่นทุกคนสามารถแก้ให้กันเองได้ทั้งหมด ในแต่ละ turn ผู้เล่นจะต้องลงการ์ด1ใบและจั่วเพิ่ม1ใบก็จะถือเป็นการจบ turn
เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่า
Yes
โอเค
เดี๋ยวเราจะใส่ซาโบไว้หมด2ใบ
2ใบก่อนแล้วก็เป็นคนดีทั้งหมด5ใบ
ใช่
มาเริ่มกันเลย
มาครับเกมแรกผมได้ออกก่อนดีกว่าใครเริ่มก่อน
โอเคได้
ออก
สุด
ใครชนะได้แก
โอ้ยคิดอะไรขนาดนั้นเล่า
เกมมันต้องยาว
ชนะเริ่มก่อนยิงชุบ กูเริ่มก่อน
ครับ เก่งจังเลย
จะไปเอิดทำไมอ่ะ ติดเอิดทำไมอ่ะ ลีลาเอาสักหน่อยดิ
เอาสักหน่อยดิ
เอาสักหน่อยอะไรวะคือถ้าเขามาซัดด้วยเหรอหรือยังไง งงลีลา
นี่แน่
ตาผมนะครับ เริ่มต้นมามันกว้างๆกว้างๆไปก่อนนี่
เริ่มต้นเหรอเริ่มต้นกว้างๆฮะเริ่มต้นเขาต้องเช็คกันก่อน เริ่มแรกเราต้องมาเช็คกันก่อนสิว่าเราจะไปทางไหนฮะ
ต้องรู้ทางก่อนถึงจะไปได้
ไปนี้ดีกว่า ว้าวสว่างตามากเลย
ทองเหรอเป๊ะเลยเหรอ
ทองเลยเจอไวไปเปล่า
ง่ายเปล่า
มันก็มีอยู่3 อัน
มันก็มีอยู่แค่นี้คนมันมือดีอะน้องโทษที
โทษทำไมอะ
น้องๆบอกน่าเชื่อถือไหม ไปก่อนไปก่อน
น้องเพชรครับ
ขอเช็คด้วย
ยังไงครับ
เพชรจะเช็คที่พี่ดูหรือว่าเพชรจะเช็คที่อื่น
ใช่
เอาเลย
อยากรู้ว่าพี่เป็นคนยังไง
เอาดิมา
จบกันไปตอนนี้
จะได้รู้กันแล้วว่ากูเป็นคนยังไง
เฮ้ย
พูดออกมา
มีคิกคักมีคิกคัก
พูดออกมา
เขาเชื่อใจได้ค่ะ
ไงล่ะ
เฮ้ย
มันไวไปเปล่า
น้องเจน
จบง่ายแล้ว
น้องเจน
นั่งสบายแล้วกู
ขำอะไรกันน่ะ
นั่งสบายแล้วกู
ขำอะไรกันนะ
ทำไมอ่ะเขาขำไม่ได้เหรอมัน easy ไง
โอเคโอเคโอเค
น้องเจนลงมาแล้วแสดงว่าทุกคนมั่นใจแล้วว่าทางนี้แน่นอน
confirm แล้ว2 คน ไอ้ดอกถอหายใจดังจังหนักคนนั้นนะ
ว่าอันเนี้ยมีพิรุธมากเลย
อันเนี้ยมีพิรุธ
น้องเจนมีพิรุธมากๆแบบไอ้เอ้ยแม่งเจอทองไปไหมวะ
ผมไม่มีทางไปเลยว่ะ
นี่มาส่งไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีก็ทิ้งได้ทิ้งไปเถอะเดี๋ยวพี่ต่อไปถึงเองแป๊บเดียว
อ่ะทางนี้ทางนี้เร็วป่ะหรือว่าทางนี้
ทางไหนก็ได้เหมือนกัน
ค่าเท่ากันมีค่าเท่ากันมีค่าเท่ากัน
เพราะยังไงก็ต้องเลี้ยวหนึ่งที
มันไปได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
ไปได้ไปได้ อ่ะ นี่นะ
พี่มองหน้าหนูดูไหมพี่มองหน้าหนูดูไหม
พี่เขาแค่มองแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเฉย
ว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมานี่ผมก็ต่อไปทองเลย
จัว
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
จบง่ายไปปะ ซาโบก็แพ้ดิวะ
อยากเช็ค
อ๋ออยากเช็ค
อยากเช็คบ้าง
อยากเช็ค
นี่ลงอย่างนี้เลย
แป๊บเดียวถึงแล้วกี่ใบแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วอ่ะ
ใกล้แล้วอ่ะ
อ่ะน้องเจน
น้องเจน
ขำไรอ่ะขำจังเลย
คนเนี้ยตั้งแต่เช็คอะขำไม่หยุดเลยนะ
ก็มันง่ายไง
ไม่แต่มันต้องเขาต้องเป็นพวกเดียวพี่ดิ
ก็ใช่อะสิกูก็ไม่รู้อะ
ก็ไม่รู้ว่าซาโบมี2 คนหรือเปล่า
ใช่ไงเนี่ย
ประเด็นคือเราคนธรรมดาไง
ผมก็คนธรรมดาผมคนดี
น้องเจน
น้องเจนทิ้งน้องเจนทิ้งนะไม่มีใครจะมีเช็คเลยเหรอ
มี
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
สร้างความมั่นใจให้หน่อยอ่ะน้องเพชรจะพูดอะไรน้องเพชรจะพูดอะไร
อะไรขำอย่างเดียว พูดใหม่พูดใหม่
จะบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นคนธรรมดาเหมือนกันเชื่อใจได้
ใช่ไหมใช่ไหม
คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นซาโบถูกป่ะเขาดูแบบว่า
ดูเบรกเหรอเบรกเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
งั้นขอมาทางนี้ก่อนละกัน ไอ้เหี้ยมันลงไม่ได้นี่หว่า
พี่ปอนเพชรเชื่อได้ แต่ถ้าพี่เป็น saboteur พี่ก็จะไม่เชื่อเพชรไง
แล้วมั่นใจได้ไงว่าตัวเองไม่ใช่
ใช่เนี่ยนี่คือสิ่งที่คิดอยู่ในหัว ว่านี่ผมเป็นอีกฝั่งหนึ่งของพวกคุณ ตอนเนี้ย
ถ้าเพชรเป็น saboteur แสดงว่าพี่อาร์มต้องเป็นนะ
ใช่ไงก็ใช่ไงเนี่ยคือประเด็นเลย
คนเช็คแค่2คนเอง
จะเช็คเพิ่มก็ได้ อ่ะโอเคปิด
เช็คหน่อยมา
นี่
อยากเช็คเลย
ทีจะเช็คใบซ้ำหรือจะทีเช็คใบอื่น
อยากเอาตื่นเต้นไหมล่ะ
เอานี่
อยากเอาตื่นเต้น อยากเอาตื่นเต้นไหมล่ะ มา
ขับอะไรเนี่ย
คนนี้ตั้งแต่เช็คเขาขับไม่อยู่เลยนะทำให้มีพิรุธสุดๆ
ใช่มาดู ฮะ
หลอก 100% 100% หลอก 100%
เพชรบอกว่าคนนี้ saboteur
saboteur
คนนี้คือ saboteur
หลอก 100%
จะรอก่อนก็ได้ไม่ติดทาง
แต่หนูว่าหนูรู้นะตอนหนูสังเกตพี่เขาตั้งแต่ตอนนี้ใช่ปะพอพวกเนี้ยรู้ว่าอันเนี้ยเป็นทองใช่ปะแล้วพี่เขาก็แบบเหมือนจะไปทางอื่นแต่แบบทำเป็นทางนี้ละกันเพื่อที่แบบจะได้ดูไม่เป็นตัวร้ายเกินไป
พี่ไม่มีจริงอยากจะเปิดทางให้ดูมากเลยไอ้เหี้ยไอ้ดิว 100% 100%
เนี่ย 100% ใช่
100% เนาะใช่ไหม 100% นี่บล็อกมันเลย
ไอ้เหี้ย
อ่ะช่วยพี่ที
ก็ต้องอย่างนั้นดิดิว
ไม่หรือนี่เป็น saboteur อีกคน
อย่ามาสองคนเนี่ยน่าสงสัย
ไปทางนี้ หยุดพูด
หยุดมันเข้าไป
กูเจอแล้วเชื่อใจมึงแล้ว
สองคนนี้มันลมไง
เอ้า
เขาลม
ก็มันเป็น saboteur กูก็ต้องจัดการมันสิ
ไม่คือมันสองคนลุมอ่ะ
ใช่สองคนนี้ลมเกินไป
ไม่แต่พี่ชาวบ้านมันมีเยอะกว่าคนร้าย
ใช่ชาวบ้านมันมีเยอะกว่าเราก็ต้องลุมเขาสิถูกแล้ว
ก็มันยังไงกันเนี่ย
อะไรวะยี่งงหมดแล้วเนี่ย
แต่สองคนนี้เขาลมกันไง
เอาลุมเพราะว่าผมพูดเป็นสิ่งเดียวกัน
เพราะว่าซาโบอ่ะ
มีสองคน
มีสองคนได้ถ้าสามคนลุมอ่ะไม่แปลก
เนี่ย3คนแล้วเนี่ย
เอาแล้วเราลุมเหรอ
เอาหนูเลือกพวกนี้แล้ว
เดี๋ยวกูแล้วดิว
เดี๋ยวคุณสองคนฝั่งผมคนเยอะกว่าแล้วตอนนี้ฝั่งผมคนเยอะกว่าแล้ว
แล้วฝั่งกูคือโดดๆใช่ไหม
ผมเชื่อใจคุณเสมอดิว
ครับ
เพราะฉะนั้น
ฝั่งชนะ ผมว่าอยู่ฝั่งชนะ
ใคร
น้องเจนจัดการ
ถ้าดิวไปฝั่งไหนเราไปตามฝั่งนั้นเลย
โอเค
โอ้ตายแล้วกูตาย
ดีมากน้องเจนดีมาก
โอเค
เก่งมากน้องเจน
ไอ้
พี่ปอนมันตรงนั้นเลย
มันจะจบอยู่แล้ว
กูเชื่อใจมึงนะไว้ดิว
เฮ้ย
อุ้ย
พี่ที
ที
เอาทำตามความ พี่
ไปทางอื่นเลยครับไอ้น้อง ไป
ลงไม่ได้ติด
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ติดอยู่
ไอ้เหี้ยเริ่มโชว์จะโชว์ไปซะแล้วเมื่อกี้ผมยังไงดีอะผมต้องทิ้งไปไหม
ทิ้งเพราะว่า
ก็ทิ้งไปเลย
ใช่ ผมติดอยู่ ผมก็ต้องทิ้งแหละ ผมทำอะไรไม่ได้ แต่ผมก็ทิ้งไพ่ที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมเท่าไหร่
คือพี่อาร์มอ่ะเขาเป็นคนแนะนำเกมนี้ให้พวกเราเล่นเขาดูเล่นเก่ง
เอาจริงนะ ถึงแม้ว่ากูจะดูเหลี่ยมเยอะ แต่กูพูดความจริง
เขาพูดความจริงจริง
ใช่ไหม
เนี่ยโป๊แตกไปแล้ว แล้วเนี่ยต้องช่วยเขาไง
โป๊ยังไงเพชรโป๊ยังไง อันนี้คือทองจริง
ทองจริงทองจริงเฮ้ย
แล้วก็เช็ค
วางให้ถึงดี เอ้ย
หรือจริงๆคุณคือซาโบทัว
พี่นั่นแหละเป็น
เออคุณเป็นซาโบทัว
ใช่
ไม่รู้แต่เราไม่เชื่อเพชรอะเราไม่เชื่อพี่อาร์มด้วยพี่อาร์มเก่ง พี่อาร์มเล่นเก่ง
ขอช่วยพี่อาร์มค่ะ
เออขอบคุณครับ
แต่สองคนนี้ช่วยกันไม่แปลกเพราะดูเป็นพวกเดียวกันอยู่
ใช่
อ๋อหนูเลือกข้างผิด
ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิด
ต้องเจนเลือกข้างไปแล้วไง
อันเนี้ย100%แต่
อันนี้100%แน่นอน
ไม่รู้
เออว่าคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
ใช่
เราโคตรบริสุทธิ์ใจเลยจริง
ถ้าบริสุทธิ์ใจคุณก็ต้องไปทางที่ผมบอกว่าเป็นทอง
อย่าไป อย่าไป นี่โว้ย อย่าไป
ใครมีทำลายทางทำลายทางได้นะ
มันหน้าตาเป็นไงคะ
มันจะเป็นรูปหิน
หิน
ถล่ม
หินถล่ม
มันจะเป็นเหมือนเวลาเราขึ้นเขาแล้วจะมีป้ายรูปหินถล่มลงมา นี่ไปดูไพ่เขาหน่อยนี่ไปดูไพ่เขาหน่อย รูปหินถล่ม
อ่ะตาหนู
ใช่ตามเจน
โอเค
ฮะพี่ปอนเกี่ยวอะไรวะ งง
แก้
โอเคแก้โอเค
กูทำอะไรได้บ้างวันนี้
วิธีมีแก้ของตัวเองไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
คือถ้าทำลายทางได้
แต่พี่อาร์มโดนแก้แล้วนี่หว่า
พี่พาไปชนะได้เลย แต่อันนี้ต้องทิ้งเพราะไม่มีอะไรลง เพราะว่าผมมั่นใจว่านั้นก็ทอง
พาไปตายชัวร์ ตะเกียงตะเกียงเขียวๆมีไหมครับน้อง
ตอนนี้ไม่มีใครโดนเลยใช่ปะ
ไม่มี
โอเคช่วยพี่ที
เอ้ยวันนี้มันช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยได้ช่วยได้ได้มันช่วยได้
นี่ซาโบทัวร์
อันเนี้ยใช่ อันเนี้ยกับอันนี้
ไม่รู้ล่ะ กูมีสองคนเนี่ยแน่ๆ100%นี่คือ100%
หัวอ่อนมากเลยอ่ะ แบบ
นี่คือ100%
จะกลับไปกลับมา
อย่าว่าน้องจำคำไว้นะ
งง ว่า
มึงพูดว่าอะไรนะ
หัวอ่อน
เดี๋ยวมึงจำคำเลยว่าใครกันแน่ที่หัวอ่อน
เอาเล่นต่อสิ
เล่นต่อสิ รออะไรเล่า
รอดูเลย
ดิวไม่มีเช็คเลยเหรอวะ
ทำไมไม่ได้ก็ต้องทิ้งป่ะพี่ก็ต้องทิ้ง
เพิ่งมี
อ่า
เพิ่งได้
ผมไปต่อเลยกันนะครับ
ครับ
ผมขอเลือกเส้นทางที่ตามใจตัวเองแล้วกัน
ลุยเลยพี่
ติด
ไอ้เหี้ยติดหมดเลย
เป็นบอลแล้ว
เฮ้ย
มึงกี่เลิกทางนี้
ลงอันนี้ได้นะเมื่อกี้
อ่ะนี่
พี่ดูไม่เชื่อใจใครเลยนะ
ตรงเนี้ยรู้กันหมดว่าเป็นอะไร อันนี้รู้กันว่าเป็นอะไร ไอ้นี่เหมือนเขาไม่อยู่ฝั่งไหนเลยตอนนี้
คุณต้องเลือกฝั่งแล้ว
อ่ะแต่พี่ใช่
ใช่
น้องเจนทำลายทางมันหน้าตามันเป็นอย่างนี้ นี่ทำลายใบนี้ครับ นี่
ไปเลยนะ
ไปเลย
เช็คหรือจะไปเลย
มันอยู่ที่มึงแล้วเว้ย เพราะว่าถ้าเกิดมึงเช็คแล้วแล้วกูเป็นซาโบจริงมึงก็ชนะตาต่อไป
อ๋อ ทียังไม่ค่อยกดดันเลยเกมอะไรวะเนี่ยมา
มันต้องอย่างนั้นคิดอะไร
ทำไม
เราเป็นคน
ไม่ใช่ทอง ไม่ใช่ทองเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยเล่นเก่ง
เนี่ยเล่นเก่งนี่ตามเลย
พี่อะพี่เป็นคนดีใช่ปะ
เฮ้ย
หนูก็เป็นคนดีพี่เชื่อหนูปะ
เชื่อพี่เชื่ออยู่แล้วเว้ยพี่ลังเลว่านี่เนี่ยใครโกหกกันแน่คือถ้าเรามีเช็คการจบแล้ว
เพชรตรงให้เขาดูซิว่านี่คือทองหรือเปล่ามีตรงเปล่า อะไรวะ
เพชรไม่มี
มันสามารถคดไปทางนั้น
มันคดเข้านี้ได้มันคดเข้านี้ได้
เพื่ออะไร อย่า
แต่อย่าคิดว่าผมจะให้
พี่เพชรอย่าทำลายทางมันยาก
อ๋อเหรอ
ทำลายทางมันยากกว่า
มันยากกว่าพี่เพชรก็ทิ้งเถอะ
ไอ้เนี่ยเห็นไฟเขาหมดแล้ว
นี่ก็แบบบิวเขา
ดูไปหมดแล้วอ่ะ
น้องเจนเอาเลยครับ
ตรงไปให้ดู
มาดูกันว่าใบนี้
ได้หมด
คือหินหรือทองนะครับ
3 2 1
เย้
ผมพยายามแล้วพี่
ผมว่าที่สุดแล้วแหละ
ซาโบแพ้ไป
ถ้ากูเป็นซาโบกูจะเลิกเล่น เหี้ยอึดอัดชิบหายเลย
แบบไม่ตรงไปเลยอ่ะโอ้โห
ไปเกมต่อไปกันเลย
ไปกันเลย ใครเป็นซาโบกูจะห้ามไม่ให้หมดเลย
แดงล้วนเหรอ
เยอะเยอะ
มาโอ้ได้ออกครับใครเริ่มก่อนตาบอด
โอ้
อีกแล้ว
เดิมเลย
อีกแล้วเหรอ
คราวหลังก็ปล่อยให้ฉุบแค่สองคนนั่นแหละ
ชนะหรือแพ้เริ่มก่อน
แพ้เริ่มก่อน
แพ้เริ่มก่อน1 2 3ชุบแพ้เริ่มก่อน
เอ้าก็กลับมาลูปเดิมเลย
ได้ทุกทางเลยว่ะ
รับเละเลยคนนี้
ไอ้ผมกับพี่ทีเป็นซาโบนะ
เดจาวูอ่ะ
เป็นซาโบเหรอ
เอ้า
คือไม่มี
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำหรอ
ว่างเหรอ
คือเหมือนแบบทิ้งไปก่อนกลัวไม่ได้เล่นกลัวไม่ได้เล่น
อ่ะพี่
จวดแล้วเหรอ
ยัง
พี่ช่วยผมหน่อย
ไอ้เหี้ยไม่มีว่ะไม่มีว่ะน้องไปกลางๆเลยนี่ตรงกลาง
สงสารกูมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นตั้งแต่ตาแรกเลยเหรอ
เปิดเลยดิ
นี่ดูวะ
เปิดแล้วอ้าวไปไหน
กลางซาโบขอเปิดนะคะ
นี่เป็นไงล่ะ
เป็นอะไรคะ
ทอง เกมเร็วครับ
ขอเช็คด้วย
ไปไหนไปกลางเลย
ไปกลางเลย
ไปกลางก็ไป เมื่อกี้ว่าเลย
ทอง
ไม่ได้ยิน
เสียงดัง หูดับไปแล้ว
หูดับไปแล้ว นั่นก็คือ
เขาพูดจริง
ทอง
น้องเจนไปต่อหรือว่า
โอเคนี้
ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
อ่ะไป ไม่มี
ไม่ทิ้งอ่ะปิดทำไมอ่ะเฮ้ยพิรุธนะเนี่ย
เอา
ทำอะไรก็ผิดตอนเนี้ย
มึงจะมาทางนี้ก็ได้
เมื่อกี้ก็ห้ามไปแล้วทีหนึ่งนี่ยังจะมาปิดอีก
เอากูผิดเองอ่ะ
กูไป
เออ
ใครห้ามผมรู้ไว้เลยว่าคะแนนซาโบ
ตรงนี้คือมั่นใจหรือยังว่าเป็นทองแต่ผมสร้างความมั่นใจให้
เอาเปิดมาเปิดมา
จะเปิดอันเดิมหรือจะเปิดอันใหม่
ต้องเปิดอันเดิมสิ confirm ไปเลยควรเช็คใบเดิมหรือผมควรเช็คใบอื่น
เช็คใบเดิมเลยพี่
เช็คไปเลย
ใบเดิมนะ
ทุบไป
ใบเดิมไป
เช็ค
เลย
เลย
ไปเลยให้รู้เลยเป็นทอง
สักพักก็บอกหินเนี่ยก็ตีกันอีกแล้ว
ไม่แต่มันจะพูดว่าทองเว้ย
นั่นไง
นะ
นี่ไง
อันนี้มันคือทอง
ขับเยอะๆขับเยอะๆ
สองคนแล้วแหละซาโบตอนเนี้ย
อย่าไปเสื้อตรงไปเลย
ไม่อะไรน้องเจนและน้องทีผมมีเช็คครับ
เอ้ยมันต้องงี้ดิพี่ พี่เริ่มมีประโยชน์แล้ว
หาใบอื่นเชื่อกูแต่ถ้าจะเช็คใบเดิมก็ได้แต่มันก็จะกลายเป็นว่าขัดแย้งสองนะ
ไม่ก็จะได้รู้เลยว่าใครมัน
ใช่ใช่
ได้รู้เลยสามคนนี้ใครแม่งไงนี่เว้ยน้องเพชร
ถูก โอ้โห
แม่งจะเร็วอีกแล้ว
โอ้โห
เกมเร็วแล้ว
พุ่งพยาน
เช็ค
เฮ้ย
เอ
เอาเลย
อ
แต่เช็คไม่อื่นนะ
อ่ะได้
ได้เพราะเราต้องหาทองด้วย
ใช่
ไม่ต้องหาแล้วอันนี้คือทอง
เอาแล้วเอาแล้ว
ทอง
โอ้ ไรประโยชน์
อุ้ยแปลว่า
อ้าว
แปลว่าอะไร
งั้นผมขอ
พี่อันเนี้ยหินแล้วพี่เช็คอันนี้นะโอเคไหมหนูเชื่อพี่
เดี๋ยวพี่เช็คอันนี้
เอ้าอยู่ดีก็
เฮ้ยพี่เช็คอันนี้ดีกว่า
อันแน่ อันแน่ จิ้มบิดซะแล้ว
ไม่ใช่
ทำไม
เรื่องเราจะเช็คอันนู้นเลย
ไม่ใช่
รู้ไปเลย
พี่ฟังก่อน
ไม่ผมอยากเช็คอันที่เขาขัดแย้งกันอยู่ว่าทองหรือ
โอเคโอเคก็ได้
คือตาที่แล้วพี่โดนน้องเจนปั่นหัวตลอดเลยนะพี่เลยไม่รู้อะไร
ไม่แต่มึงเป็นไง
ไม่แต่ตาเนี้ยคุณอาจจะโดนปั่นหัวก็ได้ ลองคิดดี
ที่บอกหัวอ่อนอ่ะกูล้วน
มึง
เช็คครับ
เช็คไปไหน
ผมอยากเช็คว่าสามคนนั้นเป็นยังไง
ใช่ผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วย ผมขอเห็นด้วยได้ไหม
ใครบอกว่าหินนะ
ไม่ได้อะ
หิน
ทอง อันนี้ก็คือ
ผมเชื่อคุณครับ
เฮ้ย
โอ้ my god
ตอนเนี้ยคนที่ไม่รู้อะไรย้ายมาอยู่คนนี้แล้ว
กูเอง
เขาเล่นละครเนียนมากเลยนะคือเหมือนเขาเหมือนทำเหมือนเป็นแบบ
เราพูดเดียวกันอยู่แล้ว บิวคนอื่นบิวคนอื่น
แล้วจะไปเล่นละครด้วยกันทำไมนี่กำลังดูละครเหมือนกันเลยเนี่ย
ผมว่าผมรู้แล้วซาโบสองคนคือใคร
อันแน่
แต่ว่ามันจะมีโผล่คนที่สามไหม
พี่มีเหรอมีเช็คปะ
ไม่มีดิเฮียมีก็กูว่าเช็คตั้งนานแล้วกูไม่นั่งโง่อย่างนี้หรอก
ตอนเนี้ยแม่งเป็นคนเดียวที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้คือได้ข้อมูลมาว่าอันนี้น่าจะเป็นทองแน่ๆใช่
เพราะอันนี้คือหิน แล้วอันนี้ผมบอกหิน
ใช่
สำหรับผมอันนั้นถ้างั้นก็คือทองแหละ
ตามข้อมูลที่ได้รู้มาตอนนี้
ถ้าฝั่งผมนะ
เราคนละ multiverse กันเด้อ
แต่ multiverse คุณอันนี้คือทองไงนะ
ทองข้างล่างพุ่งตรงจบ10 นาทีไม่ต้องตัด
ชนะเลย
ชนะเลย
อ่ะยื้อไว้ก่อนไป
อันนี้มาทรงเหมือนเมื่อกี้เลย ทรงยื้อ
เอาไงน้องเจนจะคิดยังไงเนี่ย
คิดไม่ออก
ใช่
คิดไม่ออกเลย
เอาไปเลยหนึ่ง
นี่คนเล่นเก่งคนเล่นเก่งอะไรแล้วมีแก้ป่าวะเฮ้ยโชคดี
เฮ้ย กูเพิ่งวางเมื่อกี้แก้เร็วจังอะ
น้องเพชรจะกั้นทางไหมนะ
หรือจะบล็อกพี่ดีนะ
งั้นทำไมก็นี่ทางมันคือทองอยู่ข้างหน้าไม่มั่นใจอะไรเลย
แสดงว่า
เอามี
จะถึงแล้วเว้ย
อีก2 ใบใช่ไหม
อีก2 ใบ
ความหวังที่น้องเจนนะตอนนี้
อยากให้หนูไปทางไหนหรอ
อันนี้ไง
อยู่ที่ว่าน้องเจนจะเชื่อสองคนนี้หรือเชื่อสองคนนี้
ที่ปอนพูดมากให้
อ่ะแล้วพี่อ่ะ
อย่าหัวอ่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเนี้ย
ทิ้ง
โอเคน้องเจนทิ้งนะเอาปอน
เกมมันตึงจังวะ
ได้แล้ว
มาแล้วเหรอ ทำไมไม่มาที่กูอ่ะ
คนที่ไม่รู้เลยมันดูเครียดเหมือนกันนะ
เครียดดิพี่
เกี่ยวกับซาโบอ่ะ
เลี้ยวเล่น
อ๋อแล้วเลี้ยวไกลด้วยนะ
เอ้ปิดไปเลยไอ้พวก
ทำดีทำดีทำดี
ไอ้พวกที่โกหก
ก็มันเป็นหินไง
มันเป็นหินน่ะพี่ไม่บอกกันทำไมอ่ะเมื่อกี้ได้อะไรสักอย่างหรือเปล่าจะพูดอีกทีนึงหรือ
ยังไม่ถึงตาเลย
โอเค
ไอ้ปอนอันนี้ผมมาตอนแรกจำได้ปะ อ้าว อะไรอ่ะเอาคืนไป
เฮ้ยแสดงว่าคุณบล็อกถูกคนแล้วนี่ตอนแรกมาถึงเนี่ยคุณเซนดีแล้วเนี่ย
เอ้ยโคตรปู่โคตรบัฟ
ก็ต้องบัฟแหละมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมึงอะ
ใช่เลย
ได้อ่ะ
คุณมั่นใจแค่ไหนครับมีน้องเพชรอยู่ในทีม
ก็ตอนนี้ดูไม่ค่อยขับ
เฮ้ยน้องเพชรกั้นทางว่ะ
น้องเจน
เช็คค่ะ
ใบนี้เป็นทองใช่หรือไม่
Yes
ทางนี้เลย
เฮ้ซาโบ3เหรอวะ
แต่ซาโบจะดวงดีอะไรขนาดนั้นได้เช็คทุกคน
เมื่อกี้กูได้2 ใบตั้งแต่แรกเลย
พูดถึงความเป็นไปได้
ขออนุญาตคลายนะครับ
คลาย
เชิญร้องได้เลย
คลายแบบร้องไห้
คือตอนเนี้ยผมอะไปได้ทุกทางแต่ว่าปัญหาคือพวกคุณซื้อใจผมไม่ได้เลย
ก็นี่ confirm แล้วว่าอันนี้คือหินอันนี้คือหินอันนี้น้องเจน confirm แล้วนี่คือทอง
เพราะว่าหนูเป็นคนดู2 ใบนี้เลยนะ
ใช่
แต่ทุกคนดูแต่อันกลางแต่หนูดู2 อัน
กูดูเป็นคนโง่จนจบเกมเลยว่ะ กูให้ไปทุกทางอะ ไปได้หมดอะ
โอเค
ตามครับ
ก็ต้องไปทางนี้อยู่แล้วไอ้นุ่ม
ตรงเพชรหน้า
ใครจะให้คุณไปเรา
เฮ้ย
เพชร
ไม่มีก็ต้องตรวจใช่ไหม
มีตัวกั้นปะมีตัวกันคนอื่นปะ
ลองไกลดิวดูอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเฮ้ย
ลองบล็อกดิวดูอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยทิ้งไปเลยไม่เป็นไรเห็นได้
เจนครับ
โอเค
โอเค
เหลือทางเดียว
เอ้ยบล็อกดิวมา
เอ้ยบล็อกเฉย
อ่ะที่
พี่ทีแต่หนูเล่นเก่งนะ
มันเก่งเดี๋ยวพวกเยอะอะไรทั้งสามคน
ไม่ก็หนูชนะทุกรอบพี่ก็ลองเชื่อหนูดูดิ ก็จะได้ลองชนะดู
แล้วถ้าชนะแล้วมันชนะฝั่งไหนอ่ะ
หนูกับพี่ฝั่งเดียวกันแค่นั้น
มันแน่
ถ้าคุณฝั่งเดียวกับผมเราพวกเดียวกัน
ถ้าพี่เลือกผิดฝั่ง พี่จะไม่มีพวกเลย
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
ไอเด็กคนนี้นี่มันยอดจริง
น่ากลัวว่ะ
ขอโทษที่บอกว่าหัวอ่อนขอโทษที่บอกว่าหัวอ่อน โอ้คำพูดสุดยอด
โอ้ยเฮียยากเหลือเกินไอ้ดิวว่ะ
เอาสองแล้วเหรอโอ้ก็ว่าจะบล็อกซะหน่อยเปลี่ยนคนบล็อกก็ได้ ต้องเพชรครับ ไงล่ะ
จบแล้วไม่มีจบ
จั่ว
ก็ทิ้งเลย
ที่5 ใบเลยได้ไหม
เลยเหรอเลยเหรอ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคน้องเพชร
น้องเพชรไม่มีอะไรเลยก็
ทิ้งครับ
ทิ้งครับ
เจน
มีแต่แบบนี้เอาไหม
มันไปไม่ได้
ลงได้เหรอ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้มันติดทำไม ใจเย็นๆโทษ
แล้วถ้าแบบนี้
แปลว่าอันนี้
ได้อันนี้ได้
อันนี้ได้
อันนี้ได้เร็วได้เปล่าเพื่อนเร็วได้เปล่า
ถึงเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาเปิดตัวสุดท้าย
เท่เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย คุณจะเป็นซาโบหรือคุณจะเป็นคนดี
อะไรนะ
อ่ะ
3 2 1
เฮ้ย
โอเคถึงแล้ว
ใบนี้
และใบนู้นจะเป็นทองหรือไม่ดูนะครับ
3 2 1ใครคือซาโบครับเปิดเผย
เราสองคนนั่นแหละ
เป็นไงครับ
ตึงเกิน ไอ้ตึงเกิน
ขนาดไม่ได้เป็นซาโบนะเนี่ย
ผมเพิ่งรู้ว่าโง่จนจบเกมเนี่ยเป็นยังไง
แต่ว่าระหว่างเกมอะพี่ทีแบบเลือกเชื่อฝั่งไหนมากกว่า
น่าจะเชื่อตัวเองเนี่ยแหละ
โอเค
ตอนนี้คนดีก็ชนะไปอีกครั้ง เอาครับวันนี้ก็จบกันมาแล้วกับเกม Saboteur บอกเลยเหลี่ยมจัดกันทุกคนเป็นไงบ้างสองคนนี้วันนี้มาเล่นกันวันนี้
สนุก
สนุกมาก
ใช่สิคิกคักคิกคัก
เหมือนชอบอยู่สุดๆเลยคนเนี้ย
อากระซิบกระซิบอีกเลย ส่วนน้องเพชรนี่คือแบบหลุดง่าย
เป็นคนโกหกไม่เก่งไง
พยายามเก็บอาการ
อันมากอันมากก็จบกันไปแล้วครับกับเกม Saboteur ก็ให้น้องๆฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากน้องเพชรก่อน
ก็ไปติดตามกันได้นะคะที่ petchZ ในทุกช่องทางเลยค่ะ
โอเคส่วนน้องเจนครับ
ก็ chotijane นะคะทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ
ส่วนพวกเราสุขุมมิตรทุกช่องทางเหมือนกันครับผม
แล้วก็คอนเทนต์ YouTube แบบนี้ลงทุกวันศุกร์นะครับ
ใช่
ไปติดตามตรง
ใช่1 ทุ่มตรงนะฮะแล้วก็ไปติดตามน้องๆได้เดี๋ยวเราจะมีลงคลิปสั้นกับน้องๆเหมือนกัน
ใช่เรามีทำคอนเทนต์คลิปสั้นกับน้องๆด้วยโอเค
นะฮะ
ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยนะครับ
ผม
คลิปหน้าจะเป็นไรกดติดตามไว้แล้วเจอกันนะจ๊ะ
ไปเลย
บ๊ายบาย